พอเราได้กสิณอย่างหนึ่งอย่างอื่นก็ได้หมดแหละเพราะมันก็แค่เปลี่ยนการดูเท่านั้น แต่โดยสภาวะอารมณ์มันเหมือนกัน เหมือนกินข้าว กินแกงนู่นแกงนี้แกงนั้นแต่กินแล้วมันก็อิ่มเหมือนกันเพราะนั้นมันก็ว่าในเรื่องของสมาธิ แต่ มันยังไม่ได้เจริญสติสัมปชัญญะ กสิณทำให้จิตสงบตั้งมั่น รู้อดีตอนาคตแต่ ปัญญาญาณ ยังไม่ ยังไม่เกิด เพราะมันคนละส่วนกัน สมาธิกับปัญญาคนละอันกัน ก็ต้องยอมรับว่า อาศัยการฟังธรรมก็ทำให้พอได้ปัญญาบ้าง อาศัยอ่านก็พอได้ปัญญาบ้าง คือมันปฏิบัติไปด้วยแล้วฟังบรรยายไปด้วย พละทั้งห้ามันสมบูรณ์ได้ง่าย ความเข้าใจแจ้งในธรรมมันชัดเจน ก็เลยทำให้แม่เข้าใจว่าอ๋อที่จริงแล้วเนี่ย มันต้องอาศัยกันและกัน ศรัทธาอย่างเดียว ถ้าไม่มีปัญญาญาณก็อาจถูกหลอกได้ ไม่ว่าจะโดนหลอกเรื่องนิมิตหรือคนอื่นมาพูดสะกิดใจเราก็หลงไปกับเขาได้ แต่ถ้าหากว่าเรามีศรัทธาและประกอบไปด้วยปัญญา เราก็จะเออแยกแยะได้ว่าอะไรก็ตามมันต้องมีเหตุและมีผล